Kambum เป็นคนชอบงานสัตว์เลี้ยงมากตั้งแต่โควิดมาเราก็
ตั้งแต่อยู่กับพี่พีทมาไม่ค่อยได้มาค่ะ
ไม่ไม่ตั้งแต่โควิดต่างหากละเป็ดถูกรับเลี้ยงมาจากที่นี่แหละครับ
ไม่ใช่คนละงานไม่ใช่คนละงาน
เอาเอา เอาเหรอคนละงาน เราลองเอาเป็ดไปลงสมัครได้ไหมครับ
โอ้ย พ่อพีจะซื้อให้เป็ดเหรอ
เอาไหมจะได้ไม่ต้องถือไง
ชี้เลยพี่จุ๋มเลือก
ไปไปไป
ร้อนเลย แล้วเปลี่ยนชุดแล้วนะ
น่าสงสารเหมือนกันนะเป็ดวันนี้
เป็นไงเวลาไปไหนมันง่ายกว่าเดิมอีกอะ
เอาน้ำใส่ในนี้เนาะ
ใช่เป็ดบอกว่าจะตายแล้วตอนเนี้ยเป็ดบอกเป็ดไม่ไหวเปลี่ยนอีกแล้วหน้าไม่จอยวะ
อุ้ย ผมเลยเป็ดบอกว่าวันนี้โชคร้ายมากที่มาหาจริงๆ
ฮาโลวีนนี้ไม่เหงาอีกต่อไปอะ เป็ดใครมาทำอะไรหนูเอาเอาชดาทิ่มตาเขาลูก
ก็ปีอุ้ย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  ไม่เป็นไรครับอันเป็ดหลุดมาเต็มเลย
โอเคเปล่า
คุณปาไว้
โอเคป่ะ ไม่โอเคเลย